ดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ ก็กำลังจะพากันไปตลาดไปซื้อกับข้าวนี่แหละค่ะ มาทำวันนี้ว่าจะทำพิซซ่ากันนะคะ แต่ตอนนี้คือมองไปตรงที่ทิ้งขยะนะคะ เขาเอาอะไรมาทิ้งไม่รู้นะคะ อันใหญ่มากเลย เดี๋ยวเอ็มต้องเดินไปดูก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งอยากรู้อยากเห็นนะคะ ฝรั่งนี่เนาะมีของทิ้งเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่มีแต่คนไทยนะคะ ของ ของพังของเสียเนี่ยเดี๋ยวยังเดินพาเดินไปดูค่ะมาถึงมาดูแล้วไม่มีอะไรแบบที่น่าสนใจค่ะ เหมือนเป็นแบบ ขยะจริงๆค่ะ ที่เขาใส่ถุงเอามาทิ้งไว้ ตอนนี้ ต้นอันนี้อุ้ย ต้นอันนี้นี่นะคะ จะเอาให้ดูนะคะ เขามี ลูกด้วยนะคะ เหมือนใบเขาได้แค่นี้นะคะ นี่นะคะ เขาหลนโรนนะคะ ไม่ค่อยงามนะคะ ไม่เหมือนต้นอีกต้นหนึ่งแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ ตลาดแล้วนะคะ เอี้ยงกำลังจะมาดู สีย้อมผมนะคะ จะมาปิดผมขาวว่า จะเอาสีไหนดี ถ้าสีอย่างนี้มันจะเข้ากับคนเอเชียหรือเปล่าคะ มีหลากสีให้เลือกค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนดีนะคะ อันนี้มันก็ แต่สีนี้ก็สวยอยู่ด้วยล่ะค่ะ สวยไหมคะ เอาสีไหนเอ่ย ก็มาอยู่ที่แอปเปิลนะคะ กิโลหนึ่งหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ กิโลหนึ่งหรือว่าจะกินอันนี้ค่ะ ไม่จับจุกกัด ลูก แพร
No nämä oli joskus huonoja. Mistä se tiedetään, onko se huono?
เดี๋ยว
Onko tämä huono vai?
เอ้ยเดียแอปเปิลหนึ่งกิโล อันนี้ก็ไม่รู้นะคะเท่าไหร่นะคะ
Onko hyvä?
อืม มาเอาชีสนะคะ เอาชีส ไปทำพิซซ่านะคะ ยืนเบรกอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ ชีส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  ได้เราก็ไปหาอย่างอื่นค่ะ เราก็มาเอาเครื่องปรุงอย่างอื่นต่อนะคะ สับปะรดนะคะ ยังหาสับปะรดก่อนนะคะ เอาสับปะรดอันนี้ละค่ะ มันปอกง่ายดีดูแล้ว ถ้าจะโอเค นะคะ ถูกค่ะ ไปดีกว่าค่ะ ให้แกไปหาอย่างอื่นละ อืม แกไปเอา ทูน่ากระป๋องนะคะ เอี้ยงก็จะมา เอามักกะ มักกะโรนีค่ะ เออ ถูกค่ะ มักกะโรนี แล้วก็จะมามักกะโรนีนี่แหละค่ะ แล้วก็ชอบไอตัวนั้นด้วยนะคะ ที่เอาไปวันนั้น ก็จะมาเอาอีกนี่แหละค่ะ มันหลากสีดี ว่าแต่ว่าทำไมคนตัวเล็กนี่มันอยู่ลำบากลำบากค่ะ ไม่ได้เผือก เลย เดี๋ยวเอี้ยงจะทำยังไงคะถึงจะได้เนี่ย เปลี่ยนใจจากเอามักกะโรนีเกลียวนะคะ มาเอาเป็นมักกะโรนีเป็น จะว่าเป็นหอยไหมคะ เรียกไม่ถูกนะคะ แต่ว่าเหมือนกันราคา แต่ว่าราคาห่างกันนิดหน่อย ซึ่งเขามีหลากหลายรูปแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันปกติค่ะที่เรารู้ๆกันอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นที่เป็นแท่งยาวๆนะคะ อันนี้คือปกตินะไงคะ นี่ค่ะมีอันใหญ่อันเล็ก อันนี้เขาจะมีให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ ยังจะตัวนี้ไปแล้วค่ะ จากซื้อของเสร็จแล้วเราก็มาเดินที่เปิดท้ายขายของนะคะ แกชอบมาเดินนะคะ ถ้าถามยังยังก็เดินได้นะคะ แต่ซื้อไม่ได้ เพราะว่ามันตัวใหญ่ไซส์เสื้อผ้าเรา แต่ให้เราดูเราดูได้นะคะ เออเออ มีอะไรมั่งน่ารักนะคะ นี่นะคะ มาเดินทุกอาทิตย์นะคะช่วงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนหน้าก็น่าจะไม่ได้ขายแล้วค่ะ เพราะว่าท้องฟ้ามันจะมืดเข้านี่ค่ะ ตอนนี้มันก็ฤดูใบไม้ร่วงนี่แหละค่ะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็มีพอประปรายนะคะ แต่เสื้อผ้าก็โอเคนะคะ แต่ว่ามันต้องเลือกนานหน่อยนึง ก็เหมือนเราไปซื้อของตลาดนัดบ้านเราแหละค่ะ เปิดท้ายบ้านเรานั่นแหละค่ะ แต่บางทีก็คือเหมือนตาละตาดีได้ ตาร้ายเสียนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ หยุดอยู่ตรงนั้นนี่นานไปหน่อยนึงนะคะ ไม่เดินต่อเลยเห็นไหมคะรองเท้า อืม เยอะเหมือนกันนะคะ นู่นก็จะมีเยอะแยะค่ะ เอ็มไม่ได้อยากจะถ่ายติดผู้คนมากนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยเจาะจงนะคะ นี่นะคะ ถ่ายแบบไกลๆก็จะให้เห็นนะคะ ว่านี่แหละค่ะ อากาศท้องฟ้าเหมือนกันทุกที่ช่วงนี้ เดินไปเดินมาอยู่ที่ตลาดนัดนะคะ ก็มาเจอนี่ค่ะ ขายเห็ดเหลืองเหมือนกันนะคะ ปัวลูก้าตั้งห้าอยู่แพงไหมคะ อันนี้สิคะ หน้ากากของเล่นของเด็กๆ เออ สไปเดอร์แมน <laughs> บี หนึ่ง บี สอง ก็มีนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ช่างตกแต่งบ้านมั้งคะ ถ้ามาฝั่งนี้ โอ้โห ถูกเลยค่ะ อันนี้อุปกรณ์ตกแต่งบ้านเหมือนกันนะคะ พวกของใช้ในบ้านนะคะ มีเยอะเลยนะคะ แล้วตอนนี้เอี้ยงก็ทำพิซซ่านะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อเช้าค่ะ เอี้ยงเพิ่งนวดแป้งเสร็จเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ให้แกเป็นคนทำนะคะ เอี้ยงจะเป็นผู้ช่วยดูนะคะ นี่อันนี้เป็นถาดนี้จะเป็นเนื้อ ใช่ค่ะ เป็นเนื้อทั้งสองเลยนะคะ อีกถาดนึงก็จะถาดที่เอี้ยงให้ดูเมื่อกี้คือจะใส่ปลาทูน่านะคะ อันนี้เป็นเนื้อหมูผสมเนื้อวัวนะคะ ไม่ใช่เนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ไม่ใช่หมูร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ถาดที่เป็นทูน่านะคะ เอี้ยงก็จะใส่ข้าวโพดลงไปด้วยนะคะ ไปซื้อข้าวโพดที่เขาต้มมาแล้วนะคะ ที่ห้างมาเมื่อวานก็แล้วเขาตู้แช่ไว้ เขาแช่ไว้ไม่เกินสามวันนะคะ ถ้าข้าวโพดอย่างนี้ที่เขาต้มมาแล้วใช่ไหมคะ เอี้ยงก็จะใส่ละค่ะวันนี้ เอี้ยงแกะข้าวโพดต่อกัน แล้วนี่ก็คือถาดที่เอี้ยงบอกว่าเป็นไส้ทูน่านะคะ ซึ่งเอี้ยงจะโรยข้าวโพดลงไปด้วยนะคะ หน้าทูน่าก็จะโรยไปด้วยสับปะรด หัวหอม แล้วก็อาริกาโน่แค่นี้ค่ะ แล้วก็ชีสละค่ะ เอี้ยงก็จะโรยลงไปด้วยเลยนะคะ จะได้อร่อยค่ะ เอี้ยงก็จะโรยไปแผ่นหนึ่งเลยนะคะ คิดว่าน่าจะอร่อยนะคะ เหมือนซีฟู้ดนะคะ ที่แบบแต่ว่าเอี้ยงคิดไปเองก็ไม่รู้นะคะ แต่เอี้ยงจะใส่แค่อันเดียวนี่แหละค่ะ นี่นะคะ คืออันนี้เป็นของเอี้ยงนะคะ คือเอี้ยงจอง เป็นหน้าทูน่าแล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นเนื้อนี่เอี้ยงกินได้แค่นิดเดียวค่ะ เอี้ยงกินไม่เยอะ ทำไมชีสมันมีน้อยจังเลยคะเนี่ย เอี้ยงอยากใส่เยอะๆเลยนะคะหรือว่าเอามาผิดคะเนี่ย ชีสน้อยมากเลย อืม น่าจะอร่อยนะคะ คิดเองอีกแล้วนะคะเนี่ย และแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ โรยออริกาโน่เรียบร้อยแล้วนะคะ สองถาดนี้ เอ้ย สองแผ่นนี้ก็ตกแต่งเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ใส่มะเขือเทศค่ะ ก็เลยดูเหมือนจืดๆใช่ไหมคะ ไม่มีสีสัน ไม่เป็นไรค่ะ เอาอันนี้อบก่อนอยู่แล้ว แล้วพิซซ่าข้าวโพดเอี้ยงก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะคะ แต่เอี้ยงคิดว่ากินได้นะคะ รับประกันค่ะ พิซซ่าหน้าเนื้อนี่ก็คือ อบก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วค่ะ ก็กินได้นะคะ เอี้ยงคงกินได้แค่ชิ้นเดียว จะไปกินนู่นค่ะ อันที่แกกำลังตัดอยู่ แล้วเอี้ยงก็กินพิซซ่าหน้าข้าวโพดเอี้ยงไปชิ้นหนึ่งนะคะ เหลือไว้กินพรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นดึกๆก็ได้นะคะ ส่วนพิซซ่าหน้าเนื้อเหลืออยู่สองชิ้นนะคะ เพราะว่าเอี้ยงห่อให้แกไปกินที่ทำงานแล้วค่ะ สี่ชิ้นประมาณนี้แหละค่ะ ก็อร่อยนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบดีนะคะ มีข้าวโพดด้วย <laughs> พรุ่งนี้จะกินตอนเช้ามั้งคะว่ากินตอนเลิกเรียนกันมาถึงนี่แหละค่ะ ค่อยว่ากันใหม่